คลิปนี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับ จากสวนของพี่สอนพัฒน์อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นตัวอย่างการติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองครับ เจ๋งมากเลยนะครับ เป็นปั๊ม submerse brushless โซลาร์เซลล์ขนาดท่อออก หนึ่งจุดห้า นิ้ว หกร้อย วัตต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ ซึ่งปั๊มรุ่นนี้เนี่ยเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ที่มีราคาถูกที่สุดในบรรดาปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งนะครับทุกๆคลิปที่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่งเข้ามานะครับจะได้รับนะครับของรางวัลนะครับพิเศษจากสปอนเซอร์รายการของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็นะครับในช่วงปลายปีจะมีการประกวดด้วยนะครับ คลิปไหนนะครับได้รับความนิยมสูงสุดนะครับจะได้รับเป็นในส่วนของตัวชุด off-grid โซลาร์เซลล์สำหรับใช้กับพวกตู้เย็นทีวีพัดลมหลอดไฟนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวพวกเรานะครับตามไปดูคลิปนี้ของพี่สอนพัฒน์กันเลยครับทุกคนครับ
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ต่อ ระบบไฟนะครับของโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบ ก่อนที่จะเอาลงบ่อจริงนะครับ เพื่อ ให้รู้ว่าเราต่อสายถูกต้องหรือเปล่านะครับ สรุปว่าตอนนี้นะฮะเราต่อสายถูกต้อง นะครับ ก็ได้น้ำปริมาณที่เยอะมากนะครับ นี่นะฮะ ปริมาณน้ำเยอะมากเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงบ่อจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็ ต่อเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำไหลดีออกดี ทั้งๆที่แดดไม่มีนะครับ แดดก็ลำไรนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ โซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราติดตั้งเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าทำไมถึงใช้เสาแบบนี้นะฮะเราติดติดตั้งชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวตัว ร้านอาหารนะครับ ตัวอาคารขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นข้างบน นะครับ เราก็ติดตั้งชั่วคราว เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับ ตัวระบบไฟ อึ๊บ ตรงมุดหนึ่ง นี่นะครับ ระบบไฟ ตอนนี้นะครับที่ปั๊มกำลังทำงานอยู่นะครับ ปั๊มกำลังทำงานอยู่นี้นะครับ ต้องบอกกับทุกท่านว่า แสงแดดไม่ได้จ้าเลยนะครับ คือแดดลำไรนะฮะ ไม่มีแดดนะครับ นี่นะ ทำงาน มีตัวการฟ้าผ่านะครับ ก็มีสายกาว ต่อลงมานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเหล็กนะครับ เพื่อจะตอกสาย สายดินลงไปนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆอ่าแล้วพบกันใหม่นะครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นี้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรศัพท์เอาไปโทรปรึกษากันได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาหาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ